ว้าว วันนี้จะได้กินปลา ปลาจากไหนนะ
ปลากระพง
วัดพุทธใช่ป่ะ ที่เราไปซื้อมาเมื่อวาน
วัตถุ
เป็นเนื้อปลากระพง แผ่นนี้เท่าไหร่นะ
ไม่รู้แหละ
ร้อยกว่าบาทป่ะ ร้อยสิบไหม
เดี๋ยวนะร้อยสิบ
เขาขายโลเท่าไหร่
มีแค่ปลาใช่ปะ
โลละสองร้อยห้าสิบป่ะ
ซื้อแค่ปลาใช่ปะ
เออ อันนี้ไม่ไม่ถึงโล
ร้อยสิบบาท ใช่
นะใช่ไหมอ่าร้อยสิบบาท
แผ่นหนึ่ง
อืม
มีแต่เนื้อนะ
มีแต่เนื้อล้วนๆนะไม่มีก้าง
ก้างเขาเอาออกแล้ว
เอาเอาก้างออกแล้ว
หมดแล้วมีเส้นเดียว
เปลี่ยนมีด
ไม่ต้องทำ
อ๋อ หั่นอย่างนี้ก่อน จะเอาไปทอดหรือเอาไปต้ม เอาไปนึ่ง
ลวกค่ะ
เอาไปลวก ปลากระพงลวก จิ้มใช่ไหม ก็ต้องทำมีดคม
ออกมาก็เป็นได้เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย
ๆอ่ะ ยังไม่ลวกเลยเหรอครับ
ก็แบ่งไว้ค่ะ
อ๋อมีสองแผ่น ลวกครึ่งเดียว กินพุงปลาก่อน ท้อง แล้วต่างกันยังไงพุงกับท้อง อ๋อ กินท้องปลาก่อน เผือกสุกยังจ้า นี่ เผือกนึ่ง อ่า ทำเครื่องต้มยำ เอาไว้ลวกปลา ฉีกใบมะกรูดด้วย อันนี้ก็ทำกระเทียม ผัดคะน้าใช่ไหม อย่างสุดท้ายแล้วก็กินได้
คะน้าซอสหอย ดับคาวเนาะ เดี๋ยวให้มันเดือดแรงเราจะใส่ปลาลงไปนะ เตรียมไว้ก่อน ใส่ปลาลงไปเลย
อ่า ใส่ไปเลย
พอไหมคะ
ว้าวพอค่ะ เอาเก็บ เก็บไว้กินมื้อกลางวันบ้าง เดี๋ยวกลางวันจะได้ง่ายๆ ต้มกิน
ไม่ต้องคนนะคะ รอให้น้ำเดือด
รอน้ำเดือด ไม่ต้องคน เดือดปุ๊บ แล้วเป็นยังไง
ปล่อยไปก่อน
ก็กินได้เลยใช่ปะ เดือดปุดแล้วจ้า จะลดแล้วจ้า จะลดแล้วจ้า โอ้หอม
ถามใคร พี่
สุกแล้ว หอมสมุนไพรมากเลย
อ่ะ ปิด
ปิดครับ
อืม
หอมสมุนไพรมากเลย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
นี่ปลาลวกจิ้ม โอ้โห
ด้วย
ตรงอะไรนะ ตรงพุง เอ้ยไม่ใช่ ตรงท้อง
หน้าท้อง
เห็นไหม ท้องใครก็ต้องมีมันทั้งนั้นน่ะ อะไรนะ เดี๋ยวจะเอาอะไรให้กินนะ
แมลง
แมลง ทำไมทำเยอะขนาดเนี้ย แมลง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กระเทียม ทำเผื่อกลางวันเหรอ
บอก็ทำให้ปอกง่าย
อืม นี่คือจะปอกเตรียมไว้เยอะๆเลยใช่ไหม
ปอกออกง่าย
โอเค รอกินอยู่นะ เสร็จแล้ว
ล้างแล้วก็จะเอามา
เรามีเครื่องบดปั่นนะ มี ที่ซื้อมาให้วันก่อนไง ใช้สิ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อยู่ไหนอ่ะใช้ของเนาะ
อืม อันนี้เวอร์ชันสองเนี่ย เวอร์ชันแรกพังไปแล้วโดนฝน
โยนน้ำเนาะ จริงๆมันก็ไม่ได้พังง่ายหรอก
ใส่มีดก่อนไหม อ่า เสร็จแล้วก็
อันนี้ถุงกิโลเนี่ย
อาจจะต้องบดสองรอบ
รอบเดียวไม่ได้หรอคะ
เราลองดู แล้วแต่ อ่า แล้วกดปุ่มจ้ะ กดปุ่มจ้ะ
รู้แล้ว ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เนี่ยชาร์จไฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ละเอียดเลย เขย่านิดนึงค่ะ ฮะ ง่ายไหม
อืม
อุ้ยละเอียดกว่ารุ่นแรกนะ ของเวอร์ชันแรกอะเหมือนเลยเห็นป่ะ ใส่ด้วยกันได้ รู้ป่ะทำไมถึงเหมือน
รู้แล้ว
ทำไมอะ พูดสิ
ลืมแล้ว
อะไรอะ บอกรู้บอกจะตอบเอง
มันลืมจริงๆ
อ่ะให้เดาทำไมถึงเหมือน
จะได้ไม่ต้องทำแม่พิมพ์เยอะ
เออ
โอเคพอละ
นะ เรียบร้อย ได้สองถ้วย อันนี้ถ้วยเวอร์ชันสอง อันนี้ถ้วยเวอร์ชันแรก
กว่าจะได้กินข้าวนะท้องร้องจอกๆแล้วเนี่ย
เออ จริงๆแล้วใบมีดน่าจะใช้ด้วยกันได้ด้วย อ่ะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เยอะนะเนี่ย อืม
เก็บไว้ก็ได้
หมายถึงว่าทำ ทำแล้วเผื่อไว้
ทำแล้วก็เก็บไว้ก็ได้
ใส่กระเทียมลงไป ทอดกับน้ำมันเนาะ
จะได้ไม่ต้องมาทำหลายครั้ง
อ๋อ ทำเป็นกระเทียมเจียว หอมแล้วอ่ะ
มันเป็นกระเทียมไทยกระเทียมเล็กๆอ่ะจะหอมกว่ากระเทียมหัวใหญ่
เออ เออ แต่มันก็ทำยากกว่า กระเทียมหัวใหญ่คือกระเทียมจีน กระเทียมไทยต้องซื้อที่ไหน
กระเทียมไทยต้องซื้อที่ตลาดไทย
ศรีสะเกษ
<laughs>
ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้ ศรีสะเกษคือแหล่งกระเทียมคุณภาพดี ถ้าเราไม่ทำอาหารกินเองเราก็ต้องมีรายได้มากกว่านี้นะจ๊ะ ค่อยก็ต้องไปทำงานประจำนะจ๊ะ ขับรถไปวันละสองชั่วโมง ไปสองกลับสอง
แน่ใจแน่ใจว่าจะได้จะได้เงินเยอะขึ้น
เอ้า ก็ต้องเอาเงินเยอะขึ้นดิ มี
แน่ใจว่าไปทำงานข้างนอกแล้วจะได้เงินเยอะขึ้น
เอามีลูกแล้วก็ต้องเอาเงินเยอะขึ้น
แน่ใจว่าไม่ไม่ถามว่าแน่ใจป่ะว่าไปทำงานข้างนอก
เอาถ้า ถ้าตำแหน่งที่เงินไม่เยอะก็ไม่ทำไง
เท่าไหร่เยอะอะ หนึ่งล้าน
เอาสัก
<laughs>
สามสี่แสนอะ ตอนนั้นที่ทำงานอะ เอ่อ อะไรนะ
แต่ไม่มีเวลาให้ลูกให้เมียนะ
เอ็มดีโรงงานเขาได้สามสี่แสนอะ เออ ถ้าได้สี่แสนก็โอเค มีใครอยากจะจ้างไหม
เขาบอกไม่มีหรอก
<laughs>
พอแล้ว
ยังไง
พอแล้วหอมหอมหอม
หอม สรุปคือไม่มีคนจ้างนะ สี่แสนอ่ะ ก็ทำกับข้าวกินเองต่อไป เพราะรายได้ต่ำ <laughs> อ่า เริ่มจากเจียวกระเทียมจ้ะ อันนี้คือยังไง เก็บไว้ครึ่งหนึ่งเหรอ
อุ้ยมันมีน้ำมันอะทำยังไงถึงจะ
เออ ก็น่าจะออกแล้ว อ่า เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ทำคะน้าเมื่อเช้าใช่ไหม ใส่ซอสหอยเลยเหรอ
ขอใส่เยอะๆหน่อยนะคะผักมันเยอะค่ะ
อ๋อ คะน้าราดน้ำมันหอย
ใช่ค่ะพอไหมคะ
พอละ
อุ้ยมันจะเค็มไหมอะ
เค็ม ซอสนี้เค็ม
เขาต้องใส่อะไรมั่งอะน้ำตาลปะ
พอแล้ว แค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอ
เออ
ราดซอสหอยแค่นี้เหรอคะ
แค่นี้แหละ
อ้าวเราทำผิดขั้นตอนหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่รู้ ใส่แป้งด้วย ต้องใส่แป้งอะไรอ่ะ ข้าวโพดข้าวอะไรอ่ะ
อ๋อใช่เห็นต้องใส่แป้งด้วยอะ
เออ อ่า
ลืมเลย
แล้วจะใส่หอยแท้ไหม ซอสหอยแท้อ่ะ
เอามาสิ
เออ
ไหม
เออ
ไม่ได้เอาผักไปคั่วเหรอ
อ้าว หอยแท้
ผิดสูตรนะคะแต่ยังไม่ใส่เกินไปค่ะ
หอยแท้ แล้วเดี๋ยวใส่แป้งด้วย
เราจะเอาผัก
ใส่น้ำใส่แป้ง
เราจะเอาผักไปต้มจ้ะ
นะ ชิมแล้วเป็นไง คิดนาน <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> อะไรน้อยไป
น้อยไปเอา
อ๋อ เหนียวไป หรือยังไง
จืด
จืด จืดก็เติมเค็ม
แบบ แบบว่า
อ่ะ พร้อมยังคะ ชิมไปชิมมา เดือดปุดๆแล้ว
พอละ ช่างไม่ชิมละ
ไม่ชิมละ
อืม
ก็บอกแล้วสามีกินได้ทุกรส คะน้าต้ม อ่ะจับลงมาค่ะ แล้วไงต่อ ช้อนออก ช้อนออก
น็อกน้ำแข็ง
ใส่น้ำขิงเอ้ยน้ำแข็ง
น็อกน้ำ น็อกน้ำเย็นทันที เย็นมาก
อ๋อจะได้กรอบใช่ไหม
คงความเขียวสด
อ๋อจะได้เขียว เสร็จแล้วจะ
อันนี้คือน้ำเย็นมากเลยนะ เย็นจัด
มีน้ำแข็งนี่ไง ก้อนเบ้อเร่อ
<laughs>
อ่ะ
โอ้น้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่
<coughs> น้ำแข็งที่เหลือ
ล้างไหมคะ เดี๋ยวเอาไปล้างให้ค่ะ
ใส่กระติกเลย
เอาน้ำแข็งไปล้าง
นี่ไง ใส่กระติกเลย เนี่ยเตรียมไว้ละเออ
<laughs> ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะแต่มือยังไม่ล้าง
ใส่เลย <coughs> เนี่ยพอดี
อ่ะ อันนี้ก็เอาขึ้นมา
อ่ะเสร็จแล้วจ้า เอาขึ้นไปเลย
เขียวไหมคะ
เขียวครับ ใส่จานเลย อ่ะ ใส่จานเลยจ้า ใส่จานเลยจ้า
ซอสมาราดค่ะ ที่เป็นเม็ดๆไม่ใช่แป้งนะคะ มันคือกระเทียม
อ๋อ อ่ะ ราดซอสลงไป ซอสพร้อมกระเทียม
โอ้โห อย่างแบบ
เหนียวอ่ะ น้อยไปนะซอสอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็เหนียวไปด้วย
ผิดสูตรนะคะ สูตรนี้ไม่แจกแล้วค่ะ
<laughs> ราดแค่ครึ่งเดียวดิ เพราะว่าซอสมันน้อยอีกครึ่งหนึ่งเผื่อไว้ทำต่อตอนกลางวัน
ไม่ทันเลยอะ อาจจะพอก็ได้นะ
อ่ะ ราดซอสลงไปแล้วไงต่อคะ
เดี๋ยวกดเอาให้หมด เดี๋ยวขอ
อือหือ
แล้วก็
อ๋อ ใส่กระเทียม อ่า โรย โรยกระเทียมเจียวลงไปจ้า
แล้วก็ค่ะ เพิ่มความหอมด้วย
น้ำมันงา
จบ
อ่ะ พร้อมเสิร์ฟ อ่ะ วันนี้มี ตกลงไม่ใช่ผัดคะน้านะ เป็นคะน้าราดน้ำมันหอย ผสมแป้ง แล้วก็ปลาลวกจิ้ม
น่ากินมากเลยค่ะ กินหมดไหมคะ
หมดครับ
มากินข้าวกัน ได้ละ
อยากทำคลิปเป็นสนใจเรียนคอร์สทำคลิปออนไลน์
กับเราสองคนทักมานะคะ
ทักมาเลยครับ